สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้ดีมากพี่พีท
ไม่แต่จริงๆเขาเต้นหมูเด้งได้มันจำได้จริงๆเดี๋ยวหาก่อน
จะเป็นของ
เต้นเก่งด้วย
หนูปิดเหรอ
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
我们下次再一起学习喽。嗨，我是你最贴心的好朋友，一起来学习吧。
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
คนละอันต้องเวอร์ชั่นเขาเปล่า
เวอร์ชันไหนอะไม่หนูไม่ให้น้องยืน ให้ยืนก่อนให้ยืนก่อน ให้ยืนก่อนให้ยืนก่อน
ยืนไม่ได้ต้องนั่งเขายังยืนไม่ได้เลยค่ะ
นิ่งเลย
โยกแล้ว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 
เราช่วยกันเชียร์เลย
การลุ้นให้เด็กเต้นนี่ก็ยากเหมือนกันนะ ทุกคนใครเข้ามา ฝากแชร์หน่อยนะครับ เราไปถึงตาม
那篇文件，小牛津，小牛津儿童情景英语分。
ผมทำอะไรอ่ะ
สวัสดี สวัส
สวัสดี
สวัสสวัสดี
ทุก
โต๊ะ
สวัสดี
อ้าวถึงแล้ว
โต๊ะ
ถึงแล้วถึงตามที่บอกแล้วมา เราเปิดก่อนเลยสามตัวครับ แล้วเดี๋ยว
ขึ้นตะกร้าเลยนะคะ
ใช่ ขอยืมยืมน้องหน่อย
ใช่ครับ
พี่ขายของไปผมจะเล่นกับมีเธอ
ไม่ขอลองอุ้มตรงนี้ก่อน อุ้มตรงนี้ก่อนเขาชอบเขาชอบยืนหน้าจอจริงๆคราวที่แล้วก็เล่นอยู่
ติดตามเลย
คือต้องมีลูกกี่คนถึงจะไม่แย่งกันเอาดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเด้ง
นี่เธอ
คือล่าสุดแย่งกันแล้วตอนนี้แปลก
นี่เธอ นี่เธอ
ๆฮะ
อ่ะเขาบอกวันนี้มาในธีมพ่อแม่ลูกนะคะ
ทักทายทุกคนหน่อย ทักทายทุกคนหน่อย
ไม่แล้วประเด็นคือแย่งกันแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
ใคร
ใจ
ใคร
ต้องมี
พี่
ชื่อมีเธอ
สักโหลหนึ่ง
ใจพี่มันเหี้ยมเกิน
ใครชื่อมีเธอ มีเธอ ยกมือหน่อยกามีเธอ
ใครชื่อมีเธอยกมือขึ้น
อ้า
ใครชื่อมีเธอยกมือขึ้น
ยกมือแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ไอ้จุ้ยน่ารักอ่ะ
เก่งจัง
ตอนเป็นเด็กก็ดีนะ เราทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆก็มีคนชมว่าเก่งตลอดเลย
จ้าขอคืนได้ไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีคนชมเหรอคะพี่พี
พีทอย่าทิ้งน้องอย่างนี้น้อง
ตอนเด็กๆเหรอ
ตอนตอนนี้ไม่มีคนชมเหรอ
ขาพีท
ตอนนี้ไม่มีคนชมเลย หนูชมเขาหน่อยสิ
ไม่จ้า
คุณพีทเก่งมากเลย
ดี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 
พี่เก่งยังชมเขาเลยเห็นไหม
เธออันนี้ดีมาก
พี่เก่งเป็นคนเสียงนุ่มจริงๆด้วยครับ
จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เธอถ้าเกิดซื้อครบ สองพัน บาทใช่ไหมพี่ปูจะได้นี้ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะเตรียมตัว
เออใช่อันเนี้ย
อันนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่เป็นนิทานไหมคิดฟัง
จริง